เนี่ยพี่เบิร์ดมีหมา
พี่เบิร์ดคือใครพี่เบิร์ดคือใครอยากรู้พี่เบิร์ดคือใคร
พี่เบิร์ดอยู่บ้านพี่อ้อ
ช่วงที่แล้วน้องจอร์จได้ออกมาบอกว่าเห็นอะไรในห้องปริศนานั้นบ้างแต่ข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนี้กลับไม่เกี่ยวอะไรกับของเลยสักนิดครับแล้วแบบนี้พี่ๆดาราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือที่ปั๊มลมท้ายก็เลยตัดสินใจขอให้น้องเฟย่าออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับ
มาแล้ว
วิ่งครับวิ่งครับเดี๋ยวหกล้มครับเดี๋ยวหกล้มครับ
โอ้โห
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีเลย เฟย่า เห็นอะไรมาลูก
เห็นวงกลมเป็น
วงกลมสีอะไร
สีดำ
วงกลมสีดำ
เป็นล้อใช่ไหมมันคือล้อใช่ไหม
วงกลม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ล้อ
อันที่เป็นสีดำที่ไปอยู่ข้างบนรถเข็นก็คือลำโพง
ลำโพง
ลำโพง
มีลำโพง
แล้วมีลำโพงอยู่บนกลมๆแล้วมีอะไรอีกครับมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่แค่นี้ค่ะ
อ้าว
ไหน
แค่นี้
อะไรใหญ่แค่นั้นลูก
ที่เป็นลำโพง
มันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็น ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ กลมๆมีลำโพงข้างบน น้องเฟย่าใช่เลย
อะไรอีกล่ะ
รถหาเสียงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกสิ่งที่น้องเฟย่าบอกมาเนี่ย ไม่ตรงกับที่จอร์จพูดเลยสักอย่างเดียวอ่ะ
จอร์จก็พูดมีเหตุผลนะ ใช่ไหมพี่เบิร์ดว่าไงพี่เบิร์ดอ่ะ
โอ้
พี่เบิร์ดมีชูชี
พอแล้ว พอแล้ว จะเอาข้อมูลของ
สรุปพี่เบิร์ดนี่คือใครนะครับน้องจอร์จพี่หนุ่มกรรชัยนี่ก็อีกคนครับไปถามน้องเขาอยู่ได้ผมว่าพี่ๆดารานี่ยังไม่ค่อยได้ข้อมูลของในห้องปริศนาเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย
แล้วมีอะไรอีกลูกที่ยังไม่ได้บอกมา
มีที่ ไหลน้ำ
ที่ไหลน้ำ
ที่ไหลน้ำมีน้ำไหลออกมาไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่มันเป็นที่ให้น้ำเนี่ยมันไหลออกมาใช่ไหม
ค่ะไม่ได้ใส่น้ำลงไป
ไม่ใส่น้
ำจอร์จที่เห็นข้างในเนี่ยเมื่อกี้มันคืออะไร
รถสี ขาว
รถสีขาวเอารถสีแดงคืออะไร
ที่มันกดแบบนี้
นี่เขาบอกไม่มีสีแดงนะ
เฮ้ยจอร์จอะไรเนี่ย
จอร์จบ้านพี่เบิร์ดมีอย่างนี้เปล่า
ไม่มี
ไอ้จอร์จทำไมเฟรย่าบอกว่าไม่มีสีแดงอ่ะ
ไม่มีสีแดง
มีไหมทำไมนายบอกมีอ่ะทำไมโอ้พระเจ้าจอร์จทำไมนายมั่วขนาดนี้
ใจเย็น
มีสีแดง
มีเปล่า
มีสีอะไรครับเฟย่า
มีสีฟ้า
สีฟ้า
ไม่มีสีแดง
ไม่มีแดง
มันมีจริงๆครับพี่ๆเชื่อจอร์จนะครับครั้งนี้จอร์จเห็นมากับตาจริงๆนี่ไงนี่ไงสีแดงที่จอร์จบอกเลยนะเนี่ย
อีกคนหนึ่งนะ
ขอเอาเป็น อะไรนะเชงเม้ง
ตุ๊จีนเชงเม้งมันชื่อ
นี่ก็จำผิดเอาซะยุ่งเลยนะจ๊ะพี่ภาคกุ้งเดี๋ยวน้องตรุษจีนเขาก็ไม่ออกมาให้ข้อมูลเด็ดๆกับพี่ๆหรอกครับไม่เชื่อก็ลองฟังดูเลย
ตรุษจีนเห็นอะไรครับบอกมาเลยครับ
หนูเห็นเพื่อน มันติดแต่รถหล่นนั้น
อะไรนะ
แปลผมฟังหน่อย
ตั้งแต่มีรายการหนูน้อยกู้อีจู้มานี่ไม่เคยสงสารดารารับเชิญเทปไหนเท่ากับเทปนี้เลยครับคุณผู้ชมอะไรมันจะดรีมทีมขนาดนี้ครับเนี่ย
นะ
พี่แปลผมฟังหน่อย
อะไรนะ
เห็นรถหล่น
เห็นรถหล่น
ขอล่ามสักคนหนึ่งได้ไหมฮะเอามาแปลหน่อย
นี่ไง ล่าม
อ๋อนี่ล่าม
ล่าม
อ่ะ
จอร์จ
จอร์จฟังตรุษจีนแล้วมาบอกพวกพี่หน่อยอ่ะตรุษจีนเล่าให้จอร์จฟังเห็นอะไรข้างใน
เดี๋ยวจะมีล้อสามล้อ
ล้อสามล้อ
เขาว่ายังไง
รถจุดที่32 ล้อ
พี่ขอโทษที่พี่ฟังผิดตอนแรกตรุษจีนบอกมีล้อสองล้อแต่จอร์จบอกคือมีล้อ
32 ล้อ
32 ล้อ
เป็นไงไม่มีใครเข้าใจนายหรอกตรุษจีนนอกจากจอร์จเท่านั้นแหมผมว่าไม่รอดแล้วครับคุณผู้ชมต้องหวังพึ่งที่คนสุดท้ายนี่เท่านั้นนะครับ
โอเค เลย
หนูเห็นที่มันรถเข็นแล้วมันมีวงกลมสีแดงแล้วมันเหมือนจะเป็นที่เทน้ำมันนะคะ
เป็น
มีไอ้ล้อรถสี่ล้อ
ล้อสี่ล้อ
มีล้อสี่ล้ออะไรต่อ
ข้างบนมันก็เป็นเครื่องยนต์ค่ะ
มีเครื่องยนต์ๆมีที่จับไหม
น้ำตาลน้ำตาลเทา ตรงด้านล่าง
ที่จับอยู่ตรงนี้
ค่ะแล้วเข็นแล้วมันก็
ข้างล่างมีใบพัดไหม
ไม่มี
ล้อมันเล็กๆป่ะเล็ก
เล็กๆค่ะ
เล็กๆ
ได้เปิดดูหรือเปล่าข้างล่างว่ามีใบพัดหรือไม่มีได้เปิด
ไม่มี
มันมีที่ดึงไหมมีเชือกที่ดึงตรงเครื่องยนต์ไหม
ไม่มีเชือกค่ะ
คิดว่ามันคืออะไรแสนดี
มันคือไอ้เครื่องที่มันแล้วมันวิ่งอัตโนมัติถ้ามันมีที่เปิด off on ด้วย
off on ด้วย
off on
จอร์จ off on แปลว่าอะไร
off คือว่าเปิด
off อะไรนะ
off เปิด off เปิด
ไม่ใช่ผิด
อะไรนะ off แปลว่า
คือว่าเปิดแล้วก็ปิด
จอร์จเป็นคนเยอรมัน
แปลว่าปิด
สำเนียงไม่เหมือนกัน
on แปลว่าเปิด
on แปลว่าปิด
on แปลว่าเปิด
on หรือว่าเอาแน่ๆเอาไงนะ
off คือว่าเปิด
off
เห็นไหม
ถ้าลูกครึ่งบอกเราจะไม่รู้เลย
ใช่ใช่
เรื่องภาษานี่ต้องปรึกษาพี่จอร์จลูกครึ่งคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมถ้าน้องจอร์จเขาบอกว่าอะไรแปลว่าอะไรก็ไม่ต้องเชื่อเลยนะครับ
อันนี้มันสีอะไร
มันสีไอ้ตรงที่มันปลายๆมันเป็นสีแดง
มันมีถังสีน้ำเงินน้ำเงินไหม
บางตัวมันสีน้ำเงินแล้วมันติดป้ายประกาศไว้ด้วย
ว่า
ติดป้ายประกาศด้วย
มันก็มีเป็นเหรียญทองมันก็เขียนหมายเลขหนึ่ง
เคยได้รับรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ใช่โอ้ย
ขออนุญาตบอกก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าข้อนี้พี่เขาตอบมาผิด ไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
ไม่ประกบก็ไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าเขาตอบผิดเนี่ย สรุปคุณจะตอบยัง
ตอบ
ตอบนะฮะตอบว่า
ไม่มั่นใจนะเอาเหรอ
ไม่มั่นใจแต่ต้องตอบ
ถ้าเขาตอบถูกนะมีโอกาสเลยนะลุ้นตอบไปเลยนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยผมจะทายว่า เครื่องตัดหญ้า
ครับ
คือตอนแรกนะคิดว่าเครื่องตัดหญ้า
คิดเหมือนกัน
แต่พอน้องเขาบอกว่าไม่มีใบพัดเนี่ยก็เลยไม่มีแน่นอนตอบเลยดีกว่าครับคุณเจมส์ผมต้องขออภัยคุณด้วยเลยกัน
ครับ มันคือ
คิดว่าน่าจะเป็น
ปิดหูหน่อยสิคะ
เครื่องปั๊มลม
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 เครื่องปั๊มลม และคำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกหรือผิดถูกหรือผิดคือ เครื่องปั๊มลมถูกต้องนะครับ
โอ้เก่งมาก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 เฮ้ยจอร์จอยู่ยอดมากเลย
ไม่ได้จอร์จนี่แย่เลย
ครับมาดูหน่อยคุณลงมาดูหน่อยฮะนี่เลยเห็นไหมมีล้อ ใช่ไหมครับนี่ล้อนะล้อสี่ล้อใช่ไหม
นี่คือที่ไหลน้ำฟ้า
ไหนลำโพงไหนลำโพงไหนลำโพง
ฟ้า
นี่ลำโพงเอาลำโพงลำโพงเห็นไหมฮะ
เนี่ยมาไม่เจอเพื่อนด้วย
ทำไมอ่ะ
สติ๊กเกอร์ล็อกเกอร์เลยโอ้
แม่ทายถูกก็อารมณ์ดีเล่นมุกสิครับพี่ๆบันเทิงกันไปครับน้องๆหนูๆนี่ก็พลอยดีใจแต่ข้อที่2นี่จะผ่านไปได้ไหมมาดูกันครับคุณผู้ชม
เอาแล้วนะฮะคำถามข้อต่อไป เป็นเพลง
เพลง
เป็นเพลงปริศนาพร้อมไหมครับ เข้าไปฟังเพลงฟังมาให้หมดเลยนะเขาร้องยังไงชื่อนักร้องแล้วจำได้ก็บอกมาด้วยนะถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เริ่มแล้วครับสำหรับเกมในข้อที่2ในหมวดของเพลงปริศนานั่นเองครับ
เพลงฮิปฮอปอ่ะ มันคือเพลงฮิปฮอป
หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลนก็ยังไม่เน่งแต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วไม่เข้าใจ
โอ้เร็วเกินไปอ่ะ
โอ้โหเพลงหัวไม่เน่งของพี่ฟันดีพันเด่นนั่นเองครับคุณผู้ชมไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับช่วงหน้ามาชมกันต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง